เดี๋ยวจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ มีถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายของ ไมตี้เอ็กซ์ กัน
งบประมาณรอบนี้ 1,500 กว่าบาท ทั้ง 3 อย่างเลย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แล้วก็เฟืองท้าย น้ำมันเครื่องนี่ก็จะขยับมาเป็นเบอร์ 50 ทุกครั้งจะใช้เบอร์ 40 นะครับ แต่รถมันเก่ามาก กรองนี้ตัวละ 200 บาท ก่อนเราจะเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ถอดออกแล้วก็ใส่กรองให้เรียบร้อย น้ำมันเครื่องนี่เป็นอะไรที่ถ่ายได้ง่ายที่สุดละ ทั้ง 3 อย่าง เครื่องมือในการถอดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็จะใช้สว่านบล็อก เอาถุงครอบไว้ก่อน แล้วค่อยใส่ลูกบล็อก เพราะว่าเคยไปถ่ายน้ำมันเครื่องรถไถ เราเอากะจังหวะไม่ได้นะครับ น้ำมันมันไหลหยดมาใส่สว่าน เลยต้องครอบไว้แบบนี้เผื่อเอาไว้นะครับ แต่รอบนี้สบายๆกำหนดได้ ถอดน็อตถ่ายออกแล้วก็ต้องระวังนะครับ จะมีแหวนทองแดงอยู่ ต้องอย่าให้หายนะครับตัวนี้ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่ยาก ที่ยากก็จะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ลำดับต่อมา เพราะว่าพื้นที่มันแคบ น้ำมันเฟืองท้ายนี่ก็จะมีน็อต2ตัว ตัวบนกับตัวล่าง ตัวบนนี้เอาไว้เติม ตัวล่างก็เอาไว้ถ่าย ปริมาณการเติมก็เราจะเติมให้มันล้นออกรูข้างบนนะครับ รูเติมโดยประมาณก็ประมาณ2ลิตรครึ่ง โดยประมาณนี้นะครับ เราก็จะซื้อมาทั้งหมด 3 ลิตร รอบนี้ผมจะใช้น้ำมันเบอร์ 140 นะครับ เพราะว่ารถของผมนี่ใช้สำหรับลากสาลี่ด้วย หรือว่าลากเทรลเลอร์ เฟืองท้ายนี่เราก็จะใช้อุปกรณ์เสริมขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้แกลลอนขวด 1 ลิตรนี่แหละ เอาสายยางมาใส่ สายยางนี่ต้องใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันนี่มันหนืด แล้วผมก็ใช้เป็นน้ำมันเบอร์ 140 ด้วย เพราะว่ารถผมเนี่ยใช้งานหนักขึ้น เราก็จะมีตัวน็อตอยู่ตรงท้าย เพราะว่าเราเทน้ำมันลงไปเนี่ย เราก็จะถอดน็อตตัวนี้ออก เพื่อให้น้ำมันมันไหลได้ไวขึ้น ส่วนที่ยากที่สุดนี่ก็จะเป็นเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เพราะตรงนี้พื้นที่มันแคบนะครับ ไอ้ขวดที่เราใช้ขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาใหม่เนี่ยใช้ไม่ได้ พื้นที่มันแคบเกินไป เราก็จะทำอุปกรณ์ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง ก็ใช้ขวดลิตรนี่แหละครับ เจาะรู เจาะรูนี่เราก็จะใช้สายยางใส่เข้าไปรูนะต้องเล็กกว่าสายยางนะครับ มันจะได้แน่น เราไม่ต้องเอาอะไรพันเลย น้ำมันไม่รั่วนะครับ น้ำมันเกียร์นี่เราจะใช้เบอร์ 90 หรือว่าเบอร์ 90 น้ำมันเกียร์นี่เราจะเติมจากด้านบน เราก็จะต่อสายยางสอดลงไปข้างล่าง ไปที่รูเติมน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์นี่ก็เราก็จะใช้ประมาณ 2 ลิตรครึ่งนะครับ แต่เวลาเราเติมนี่เราก็เติมให้มันล้นออกรูที่เราเติม สายยางนี่ควรจะใหญ่หน่อยครับ ใหญ่แค่ไหนก็ใหญ่ที่สามารถใส่เข้าไปในรูเติมน้ำมันเกียร์ได้